จังหวัดตากคัดเลือกนางจันแรมคำอ่อนเป็นสตรีไทยดีเด่นของสภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระราชินูปถัมภ์เพื่อเข้ารับพระราชทานโล่เชิดชูเกียรติเนื่องในวันสตรีไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
ที่ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตาก นายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการคัดเลือกสตรีไทยดีเด่น ประจำจังหวัดตาก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนายประทีปมูลเผา พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตาก พร้อมด้วยคณะกรรมการที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุม สำหรับปีนี้ มีสตรีในจังหวัดตากที่มีประวัติและผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ และเป็นที่ยอมรับของบุคคลชุมชนและสังคม เข้ารับการคัดเลือกจำนวนสามราย ซึ่งผลการพิจารณาตามหลักเกณฑ์ปรากฏว่า นางจันแรมคำอ่อน อายุ สี่สิบห้า ปี อยู่บ้านเลขที่ สองร้อยสามสิบแปด หมู่ที่สอง ตำบลแม่ตาว อำเภอแม่สอด ได้รับการคัดเลือกให้เป็นสตรีไทยดีเด่น ของสภาสมาคมสตรีแห่งชาติ ในพระบรมราชินูปถัมภ์เพื่อเข้ารับพระราชทาน โล่เชิดชูเกียรติ เนื่องในงานวันสตรีไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ อิมแพคเมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี ส่วนอีกสองรายคือ นางสาวเหมียนเหมยคำ อายุ ห้าสิบห้า ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด หมู่ที่หนึ่ง ตำบลหนองหลวง อำเภออุ้มผาง และนางวาสนาจิ๋วปัญญาอายุ ห้าสิบเจ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ สิบสอง หมู่ที่หก ตำบลสมอโคน อำเภอบ้านตาก จะได้รับใบประกาศเกียรติคุณ จากผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นสตรีไทยดีเด่น ของจังหวัดตากประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งนี้ คณะกรรมการจะได้ส่งประวัติและผลงานของนางจันแรมคำอ่อน ซึ่งเป็นผู้ได้รับการคัดเลือกให้เป็นสตรีไทยดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปที่สภาสมาคมสตรีแห่งชาติ ในพระบรมราชินูปถัมภ์เพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป